คือขนมปังแล้วก็จะทำแซนด์วิชเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ
มาค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่าที่นี่เขามีอะไรกันนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
ที่
ปราสาท Vadstena กันค่ะ
รู้ว่าใครเขาทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะทุกคน ข้างนอกเขาก็จะมีแบบ โอ้หิว คนแก่ที่นี่เขาทำอะไรกันน่ารักมากเลยอะทุกคน
วันนี้เราจะพามาดูตลาดยุคกลางของสวีเดนที่นี่ก็จะมีการละเล่นต่างๆนะคะ
ค่ะ
ในของยุคกลางทั้งหมดนะจะมีดนตรีการแข่งขันอาหารและเครื่องดื่มต่างๆการพาครอบครัวมาเที่ยวเล่นในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆของสวีเดนกันค่ะในยุคกลางของสวีเดนจะมีความรื่นเริงและสนุกสนานแค่ไหนกันนะคะวัฒนธรรมของสวีเดนนั้นก็จะมีความสนุกสนานการละเล่นต่างๆ
เหมาะสำหรับมี ได้ดูนะ เรามาดูกันว่า ในส่วนวัด เรียกอีกอย่างว่ายุคกลางของยุโรปนั่นเองนะคะ
โดยเฉพาะการเต้นรำนะคะ เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆเลย
จะสังเกตดูว่าทุกคนจะมีความสนุกสนานในงานนี้กันมากเลยค่ะ งานตลาดยุคกลางตัวนี้เขาก็จะจัดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ของที่สวีเดนครั้งในการจัดงานแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกับงาน
นะคะ ดูไปดูมาแล้วก็คล้ายๆ งานประจำตำบลของบ้านเราเหมือนกันคนที่มาเดินเที่ยวที่นี่นะคะ
เพราะว่า
จะให้ความสนใจในเรื่องของการละเล่นต่างๆ สนุกสนานกับการแต่งตัวในยุคกลางของที่นี่นะคะเราก็พามาดูแค่พอหอมปากหอมคอกันก่อนนะคะกันต่อในคลิปต่อไปค่ะ
และในคลิปนี้ ไปเจอกัน
สวัสดีค่ะ